สวัสดีทุกคนครับมาพบกับช่องแซฟเป้ วันนี้ผมจะมา ตบเกียนครับ1-1ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอา ตัวอะไรดี เอามอทอสแล้วกัน วันนี้ผมจะเอามอทอสไปตบเกียนครับเพื่อนๆ มอทอสเจอสกัดนะ ไออืดครับ
Welcome to Arena of Valor.
วันนี้เราจะมาตบสกัดกันไอเด็กเกรียน
Minions will be deployed in 3 seconds. Prepare to engage.
มันอยู่ไหน สกัดยังไม่โผล่หัวออกมาเลย สกัดอยู่ในป้อม สกัดเฮ้ยทำไมมันยืนอยู่เฉยๆวะ นึกว่าเน็ตหลุดนะ นี่สกัดนี่สกัดชกสกัดชกเอาดาบไปแดก ดาบจุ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 บโอ้ยมันได้ก่อนผม ฟันสักทีหนึ่งฟัน เอาดาบไปจุบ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  สกัดมันวิ่งหนีเขาป้อมเลยว่ะ สกัดกลัวอะไรวะ สกัดสวัสดีแรงอยู่เลย ดาบโคตรสกัดแรงอ่ะ ยังไงวันนี้มึงก็ต้องแพ้ให้กับกู โอ้ยสกัดต่อยสกัดไป ต่อยมาดิครับกระทืบเลยกระทืบ อุ้ยมันได้เลือด สองครั้งสองครั้งติดเลยได้เลือด ได้ยิงเลย สกัดมาดิโอ้สกัดวิ่งหนีเขาป้อมเลยอ่ะ สกัด ยังจะสู้ยังจะสู้สกัดมาดิ โอ้สกัด อยากสกัดมันจะได้กลายเป็นสกอตนะ ฟันจุบจุบหนึ่ง เอาดาบ เอาวิชาสามดาบไปแดก ไอ้มาดิมาดิสกัดมาดิเอ้ยสกัดโอ้ยสกัดแม่งโอ้ย ครับนะครับไอ้ครับให้กระโดดตบนี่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  ตายไม่ตายวะ ดูดิเอามันเห่ามันเห่ามันเห่า อ้าววิ่งหนีเขาป้อมไปแล้ว อ้าว ขอดันป้อมหน่อยสักนิดนึง ไอ้ โดนป้อมยิง เดี๋ยวรอก่อนรอฮิว เรียบร้อยเราฮิวเลือดเสร็จเราก็โชว์เทพฟันแม่ง ฟันทุกสิ่งทุกอย่างฟันสกัดไหนสกัดตบมาดิสกัดตบสกัดตบ นี่สกัดยกไปหนึ่งทีฟันจุดเอาวิชาสามดาบไปกินจับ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 เอากระโดดตบหนึ่งทีเอา กระโดดตบหนึ่งทีเอาวิชาสามดาบจุดเอ้ยเนี่ย แน่นะครับน้องๆผมอยากจะโม้เลยครับ ผมนี่โคตรเก่งอ่ะผมนี่เซียนโมทอสเลยอ่ะ สกัดแม่งโอ้ดูสกัด ไปนอนตายอยู่ป้อมตัวเองอ่ะโอ้คนน่าสงสาร เคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์คลิปดันป้อมเคลียร์คลิปดันป้อมเอาสกัดมาวิ่งหนีก่อน
My life for my people.
ในป้อมไม่สู้ เดี๋ยวสู้ตาย สกัดไม่แล้วสกัดไม่แล้วสกัดทำไมห้าวจังอะไรมันจะห้าวขนาดนี้อะไรมันจะห้าวขนาดนี้เอาวิชาสามดาบไปกินจับจับจับเอ้ยมันชกไปหนึ่งที เรียบร้อย โอ้วิ่งหนีเขาป้อมไปแล้วดูดิโอ้มันกลัวผมขนาดไหนนะ เอาฟัน คือฟันไปหนึ่งที ฟัน เอาดาบไปกินเอาดาบไปกินเอาดาบไปกินกระโดดตบหนึ่งทีเกือบตายโอ้ยวิ่งหนีเขาป้อมไปแล้ว
Holy splendor!
สงสัยจะรักป้อมมากนะ
I
ดันป้อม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 นะครับไม่ได้ดันสู่เอาดันป้อมไปก่อนเอาเรียบร้อยป้อมมันแตกแล้ววิ่งไล่มันไล่ฆ่า อยากให้มันหนีเอาเนี่ยจิบหายมันวิ่งเข้าป้อมเรามันจะเอาป้อมเราเลยโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้แสบ <laughs> ไอ้แสบ วิ่งตามมันเอาโอ้นี่เขาป้อมใหญ่เลยอ่ะ นี่แหละครับน้องๆเขาเรียกว่าฝีมือ ฝีมือพอผมเทพขนาดไหนน้องๆก็น่าจะรู้ดีนะ สกัดมาอีกแล้วสกัดโอ้มันจะเอาป้อมผมอย่างเดียวเลยมันรู้ว่าสู้ผมไม่ได้โอ้ยแล้วมันจะสู้ได้ที่ไหนละเอา โอ้มันก็แค่ได้สะบัดผมแค่นั้นแหละสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ เอา สกัดยิงเลือดอยู่ผมก็ดันป้อมเอาโดนป้อมยิงถอยก่อนดีกว่าถอยก่อน ก็มาดิครับก็มาดิครับสกัดเข้ามาดิครับ สกัดเข้ามาดิครับสกัดชกไปหนึ่งทีสกัดชกไปหนึ่งทีโดนฟันชึบโอ้ยชึบสตันติด slow motion กระโดดตบเอ้ยกระโดดตบไม่ทันโอ้ยมันจะเอาป้อมผมอีกแล้วไอ้นี่มันหลาย
You have defeated an enemy.
ใครอยากดูภาพช้านะครับให้กดไลค์และกดแชร์และกดติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะทำภาพช้าให้ เอาแบบ slow motion ผมจะค่อยค่อยทรมานมันนะครับผมจะยังไม่ชนะนะครับเพราะว่าผมรู้ยังไงผมก็เก่งกว่ามันอยู่แล้วนะครับ ใส่คลิปก่อน สกัดโอ้สกัดวิ่งเหนียวป้อมอย่างเดียวเลยโอ้สกัดแม่งแน่นอนสกัดแม่งแน่นอนสกัดแน่นอนตีป้อมใครสกัดตีป้อมใคร มันจักจะจบเดี๋ยวผมจะจบให้เองกระโดดตึ๊บไปหนึ่งที่ฟัน มันรู้ว่าสู้ผมไม่ได้มันก็ยังฟันทุหลังสู้อ่ะ กระดูกมันคนละเบอร์ครับน้องๆจบเลยดีกว่าครับไม่อยากพูดมาก เด็กที่ฟาโน่ดูมันยอมแพ้ผมอ่ะน้องๆผมเก่งขนาดไหนนะครับ